เค็มมาก โอ้ คลื่น
นี่เขาใส่เกลือ
เขาใส่เกลือ ใช่ เขาใส่เกลือน้ำทะเลอ่ะ มีคนเอาเกลือมาใส่นะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่หาดนางรำเนาะ ก็คือจาก EP ที่แล้วเนาะ นุ่นพาพี่น้องไปสำรวจกวดกาแถวนี้แหละ เบิ่งบรรยากาศ คือ EP นี้นุ่นก็สิแก่เครื่องอาบน้ำเนาะ ทะเลอยู่ในนี่เลย เบิ่งดิ คนอาบมันก็หลายเนาะ นี่ มาสัมผัสบรรยากาศทะเลแบบสดๆ ร้อนๆ สดๆ ร้อนๆ เนาะ มาแล้วมันฮ้อนเนี่ย เค็มมากอะ โอ้ ลักกินน้ำเลย นี่ น้ำทะเลตอนนั้น ตอนมันขึ้นมานี่มันขึ้นทางอันขี้ทรายเลย ขี้ทรายก็ขึ้นมานำ โอ้โห คนนี่อาบน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราไปลงอาบน้ำกันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องเอาของเมือปะอยู่บ่อนจุดที่เอื้อยอ้ายเพิ่นถ่าอยู่เทิงพุ้น แล้วก็ทางพ่อเนี่ยเขาเจ้าถ่าอยู่เทิงพุ้น แล้วเฮาสิมาอาบน้ำอยู่จุดนี้ เพราะว่าเป็นจุดที่เพิ่นให้เฮาอาบเนาะ นี่มันจะมีอัน คืออันแม่นหยังก็ลอยอยู่เทิงน้ำหั้นน่ะ มันบริเวณกว้างอยู่ แล้วก็มันอาบแม่นบ่อนที่แบบว่าน้ำบ่แฮงหั้นน่ะ แต่ว่าอาบแล้วปลอดภัยซั่นซะ มันสิบ่อนเลิก คันเขาเจ้าบ่ให้เข้าไปอาบเนาะ ย้านจมน้ำ บางคนก็บ่ซ่างลอยน้ำหั้นน่ะ สามารถมาอาบแบบนี้ได้เลยเด้ โอ้ย คือว่าเห็นเขาขาย <laughs> อยู่อันนั้น อันนี้มันอยู่ทะเลเลย ใต้ทะเลเลยนี่ อ๋อ เป็นด้วยอ่ะ ฮะ โอ้ นี่ลอยน้ำเก่งมากเลยอ่ะ กำลังจะเป็นปลาแล้วนั่น โอ้ฝรั่งคนต่างประเทศหลายเนาะ เจ้าเข้ามาลิน ว้ายงามสุดเลย โอ้ แต่คนมาอาบน้ำเขาก็ป้องกันแดดอยู่บางคนก็ใส่หมวกนุ่งก็ใส่หมวกก่อน ใส่หมวกลงน้ำ ลงน้ำขึ้นมานี่เหนียวคิงเลยแบบ โอ้โหมื้อวานนี่ มื้อซืนพุ่น ก็ลงน้ำเหนียวคิงเลย โอ้มันมีอันแบบ หญ้าทะเลน่ะปิวมาแบบนี้บ่แม่นใบไม้อยู่นอกได้มันหญ้าทะเลได้นี่ โอ้ยจุ่มเสือไปแล้ว เอ๊ะ สีนี่เนาะมันอยู่ในทะเล คันว่าอยู่บกหันมันจะเป็นสีเขียว โอ้นู่น เขาเฮ็ดไหปู ฮะ บ่อน้ำไหปู <laughs> เลย โอ้ยังบ่ฮอดบอน เขาเจ้านางไก่เติบสิเอาเครื่องมือป้าแล้วสิไปอาบน้ำมันนะ ฮะ เฮือเด้อสมโนหาดนางสโนหาดนางรำว่ะสโน ขนาดเป็นเฮือแบบว่าเขาว่าเฮือสปีดโบ๊ทว่ะอันนี้แม่นบ่ อ๋อ เฮือแล้วก็เด้ อันบ่นั่งลิ้นเนาะน่าจะแบบไปลิ้นแถวใกล้ๆนี่ซื่อๆ พาขี่เลาะ คักอยู่อย่าขี่อยู่เฮือเนาะ ทางนั้นเขาบ่ให้ลิ้นเลยหั่นลิ้นอยู่เนาะ ก็ได้แล้ววันนี้ ซอกบ่เห็นจักเทื่อ บ่แม่นเขาไปป้าแล้วบ่เนาะ เทื่อเทิงนี่บ่ ส่วนหลายที่เพิ่นมาลิ้นอยู่นี่ก็บางเทื่อก็อาจจะเป็นวันหยุดของเพิ่นได้แล้วก็เพิ่นมาลิ้นแบบครอบครัวเนาะพาเด็กน้อยมาลิ้นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นพ่อแม่แบบรู้สึกว่าอบอุ่นเนาะอบอุ่นใจเบิ่งเขาเจ้าแล้ว เดี๋ยวนุ่นสิเมื่อเอาอันเครื่องเมื่อไว้แล้วสิมาลงมาอาบน้ำเนาะ โอ้ฝรั่ง เยอะมากอะ อ๋อ
ตอนเย็นใช่เหรอ
ร้อน
แล้วก็
ร้อนมาก
แล้วก็
อ้าว
ไปเก็บเสื้อผ้า ไปย้ายสำโน
น้องน้องฮอตไปไหน
นี่ไง ที่มีของเล่นแหละ
ไหนอ่ะ อ๋อ ไหนวะนี่ อยู่คนเดียว ไม่เห็นน่ะ
เอาวะ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันแล้ว
กินก่อนแม่กินก่อนไหม พอเปียกแล้วเดี๋ยว
ไม่หิว
กินกินกันก่อนไหม
มีอะไรปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยหรอกพอเล่นแล้วกลับมาเนี่ยหมดแล้ว
<laughs>
ไปถ่ายไหมลูกมากินก่อนนะ
กินก่อน
อ๋อ
กินก่อน
เดี๋ยวมากินข้าวก่อนแล้วก็จึงไปอาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วก็ เพิ่นน่าจะพากลับแล้วแหละเขามากินข้าวดิมีอย่างแดมาเบิ่งนำกัน
ขวดมาเดี๋ยวมันจะแทงแม่งให้ตาย
เฮ้ย
มาทะเลต้องกินข้าวผัดเหรอ ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดปูครับ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดทะเลนี่หมายถึงใส่เก็ลือเยอะใช่ไหม
แล้วก ส้มตำ แล้วก็ อันนั้นกุ้งทะเลนะของเราเอามาที่บ้าน
เดี๋ยวเอาช้อนมาอีกก่อน
นั่งลูก
<laughs> นี่
ติดพุงอ่ะ
หลายคนแล้วก็มาเล่นแบบครอบครัวเนาะดี
อ่า
ถ้วยนี่อีกสัก5 ใบ
ถ้านั่งรองเท้าพอกันได้เลย
นั่งธรรมดาก็ได้เอา อันนี้ของใครอะหักได้ไหม ตุ่มเลย
ไม่ต้องหักลูกเดี๋ยวเปิ้นไปเอาอยู่
ละ
ก็เป็น
หักคนละครึ่งไปเลยได้ โอ้นี่มีคนจะตัดแล้วนี่ไง
ไข่ใหญ่ๆก็เข้านะ
ก็เป็นมัน ช้อนสวยเขา
โอ้
ข้าวผัดปู
เจอ
เคยกินยังใช้ได้นะพี่นะ
ขอบใจ ขอบคุณค่ะเขาว่าขอบใจบุทือ
ไปเล่นทะเล แม่กินแล้วอีลูกอยู่ไหนไม่รู้
อยู่นู่นอยู่ทางนี้ตอนนี้นุ่นจะมาลงน้ำกับหลาน นี่ สวัสดีครับ อาบนานมากอ่ะ นี่ดำหมดแล้ว ไหนอ่ะเพื่อนใหม่อ่ะ เขาไปไหนไม่รู้ทำไมมาบอกว่ามีเพื่อนใหม่อ่ะ ไหนตักอะไรอ่ะ โอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอ หอยเหมือนหอยเนาะ เห็น ไว้เลย คนหลายหลายเนาะบรรยากาศตอนสวยอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนสวยอยู่ใน ดูอะไร นี่มาเล่นแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮามานำหลายๆคนนำครอบครัวอันแหละ ก็เป็นครอบครัวพ่อเพิ่นอยู่ไทยเนาะแล้วก็หมู่เพิ่นแด่แล้วก็พากันมาลิ้นอยู่นี่เนาะเด็กน้อยมีแต่เราคนเดียวกับนุ่นเนาะกับตากล้องของเฮาเนาะมีแต่3คนไก่นั่นก็คือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว แล้วเฮาก็สิพากันมาลิ้นน้ำคือเมื่อกี้หั่นก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าบ่กล้านุ่งเพราะว่า มีแม่ๆพ่อๆหลายคนให้เบิ่งเด้สุดหันผ่านบ่บ่ผ่านหันบ่ผ่านบ่ต้องนุ่งหันน่ะก็เลยมาแก้เสื้ออยู่ แถวนั้น อ๋อ เข้มมาก น้ำเข้าตา มึนตาบ่ได้เลยบัดเนี่ย จะลอยน้ำแบบอัตโนมัตินี่ เข้มมากเลยอ่ะ มานี่สิ มันไม่ได้ลึกนะ <laughs> มันไม่ได้ลึก <laughs> มันก็เป็นภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้ลึกนะ
ไปยันนู่นน่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปยันตรงนู้น
ก็ค่อยไปสิก็ลอย
ไม่ลึก
<laughs> มากเลยอ่ะ นี่ฝรั่งมาเยอะเลยนะ อันนี้ลอยน้ำ นี่มันบ่ลอย
หาสมบัติกัน
เราไปหาสมบัติกันนู้นสมบัติน่าจะอยู่ แถวภู <laughs> แถวภูอยู่กลางน้ำมูลสมบัติ โอ้โหมันลึกไปแล้วนะ
เนี่ย
ก็ลึกแล้วไง
ไม่เราห้ามเกินลูกกลมๆเนี่ยใช่
ถ้าเกินก็อู้ลึกแล้วนะ กลับมากลับมามันลึก
เท่านี้เท่านี้
โอ้โห
นี่ต้องยืนมองตรงนี้ให้
โหนี่ ฮอดบนนี่เนาะ บอนที่บนให้ลิ้นเนาะแต่นั่นคือไปทั้งพุ่นก็คือแบบ มันเลิกแห้งแล้วก็น้ำโอ้โหแสบตาเลย โอ้ฝรั่งมาอาบแบบเขามาอาบอันเอาแบบผิวดำมานะ <laughs> เฮาเราดำอยู่แล้ว
แสบหน้า
ยังมา ฮะ
แสบหน้า
แสบตามากเลยอ่ะ
มาเข้าจมูกด้วย
เข้าตา แต่พยายามไม่ให้เข้านะ ลอยน้ำเป็นหรือเปล่า เห็นไหม
น้ำดูด
<laughs> อยู่บ้านมีน้ำทะเลแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่มีเนาะ
น้ำมันดูด
<laughs> น้ำดูด เดินก็ได้มันไม่ได้ลึก โอ้โห แถวนั้นลึกก็คืออาบแถวลึกคือแบบดีกว่าแถวตื้น
ข้างล่างเลย
นะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
<laughs> ปากคลองถ้าพี่เล่นไปขุดสมบัติพี่ได้สมบัติไหม นี่ โอ้โห
เนี่ย ทำอย่างเงี้ย
เดินยังไงอ่ะแล้วเข้าตา
โอเค
<laughs> เข้มมาก <laughs> อู้ผู้ใดเป็นขี้ก้างน่าจะหายเลยได้นี่ เอา เดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ
ไม่ก็หายใจ
กั้นหายใจเหรอโอ้ก็ตาย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ก็อย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้นี่เลยอ่ะ
โอ๊ยไม่ไหว เหนื่อย
ต้องกางขา
โอ้
อย่างเงี้ย นะ
เค็มมาก
มันต้องอยู่อย่างเงี้ยเอา
โอ้ขึ้น
นี่เขาใส่เกลือเนี่ย
เขาใส่เกลือ ใช่เขาใส่เกลือน้ำทะเลอ่ะมีคนเอาเกลือมาใส่นะ นี่ไม่เชื่อถามพ่อเลย พ่อกับแม่พามา อ๋อ นี่เขาใส่เกลือกันด้วย น้ำทะเลเหลืออีนุ่น เหลืออีนุ่นนี่
ทรายกันไหมมีทรายอีก
ตักอยู่พื้นเหรอ
ไม่ใช่ตรงนู้น
โอ้ เราไม่อาบแดดนะเราอาบน้ำก็พอแล้วเราดำแล้ว ออกไปก็ผมเหนียวด้วย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเรือ
นี่น้ำเต็มเลยน้ำขังเลย นี่เขาบอกให้เรากันใจแบบไหน โอ้โห น้ำเข้าตาเข้าดังอ่ะ เค็มมากเลยน้ำเกลือ น้องฮอตเอามาใช่ไหมน้ำเกลือนี่
ฮะ
น้องฮอตเอาเกลือที่บ้านมาใช่ไหมมาใส่น้ำนี่แล้วก็เป็นน้ำเกลือเลย ใช่ไหมไม่ใช่แล้วใครเอามา
มัน
โอ้ย โอ้โห มันยิ้มให้กูด้วย โอ้ลึกนะทางนั้นนะไม่ต้องไปนะ
ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วเรือมหาสมุทรไปหาสมบัติกัน
เอารถเข็นไปตักดินกันไหม
ไป
เอารถเข็นตักดินกัน
ตักตรงนู้นเหรอ
ใช่รถเข็นน่ะ
มี เหรอ
นี่
เอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นเขาไม่เอาเหรอ ไม่มีคนเอา โอ้โห โอ้ตา เป็นพยาธิพอดีเนาะ บ่แม่นอันตาเขาสมมุติว่ามันมีพยาธินี่มันหายเลยได้มี
เอาไปปรุงอาหารเลยนะ
ฮะ
เอาไปปรุงอาหาร
อะไรเอาไปปรุงอาหาร
เนี่ยเอาเกลือเนี่ยไปปรุง
นะ อ๋อเอาน้ำเกลือเนี่ยไปปรุงอาหารมันจะอร่อยมากเลยนะ <laughs> วันหลังเรา ถ้าโตแล้วก็มาดูคลิปนะดูคลิปพี่อาจจะรู้ว่าตัวเองบอกให้ไป เอาน้ำทะเลนี่ไปทำอาหาร เพราะว่ามันจะไม่ได้ใส่เกลือมันไม่เปลืองไง ใช่ไหม <laughs> ใช่ <laughs>
นี่
เรือเฮาอีกเนาะที่แบบอันนี้แบบเด็กน้อยแบบซื่อๆเว้าแบบ เว้าแบบคือเขาเจ้าคิดแนวใดเว้าแนวนั้นหั้นนะบ่ได้คิดอย่างไรหั้นนะ
นี่นะ
โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห ไม่เจอเลยนะเดี๋ยวนุ่นจะลองดำน้ำเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเขาก็
มาสิจะดำน้ำด้วยกัน
แสบตาเลย
ว้าว อุ้ย อะไรหายอ่ะ <laughs> นี่ หนึ่งสอง โอ้โห โอ้พัชราแล้ว ซับเกลือเต็มหน้าเลยอ่ะ โอ้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอ้ นี่อันนี้สาหร่ายทะเลนะเนี่ย ไม่ใช่สาหร่ายนะมัน หญ้าทะเลเนาะไม่รู้ถ้าเป็นหญ้าทะเลนี่เป็นแบบนี้เลย
มีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
แถวตรงนี้อุ่นเพราะว่ามัน
ไม่มีคนฉี่
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ตรงอุ่นๆนะมีคนฉี่
นุ่นก็จะลองดำน้ำอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็โมแพ้น้องฮอตเพิ่นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเก่งแฮงแล้วนุ่นจะดำคนเดียวกันนี่ <laughs> เพราะว่านุ่นก็ ดีใจแบบเขาได้มาลิ้นกันนี่นะนุ่นก็จะลิ้นให้นุ่นดำดำแลบเลยจ้ะ <laughs> หนึ่งสอง
เมื่อกี้เท้าเต็มหน้าเลย น้ำอ่ะน้ำเต็มหน้าเลย เอาอะไรมา
<laughs> เดี๋ยวพี่จะดำน้ำอีกนะ มาเร็วๆนี่มากระดานอ่ะ โอ้ เก่งมากเลยนะเล่นคนเดียว <laughs> โอ้น้ำทะเล โอ้ สบายดี สัตหีบ
นี่เดี๋ยวหนู
หาดนางรำสวยมากนี่
นี
โอ่้บริเวณลำข้างเนาะสวยคนก็เยอะด้วยอ่ะ โอ้ ว่ายน้ำแล้วก็เล่นเล่นกับหลานอะ จากภาษาลาวบ่ฮู้ฮู้แต่ภาษาไทยบัดนี้ ได้เว้าภาษาไทยนำลาวเนาะ เย็นมากเลยอะ โอ้ย ดีใจสุดๆเลยได้มาลิ้นมื้อนี้โอ้ยบ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาลิ้นน้ำทะเลแบบนี้เนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่าน้ำทะเลเป็นแบบนี้แบบนั้นเนาะบ่ฮู้ว่าตัวเองมาลิ้นกับตัวเองแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะแบบ อากาศดีมากอะไรอะ หินแบบแปรรูปเนาะอยู่ใต้น้ำทะเลมันก็จะจวบแต่แนวแปลกแบบนี้แหละ
มันน่าจะผสมเกลือนะเนี่ย
มันมีเกลือมากเลยนะใต้ทะเลเนี่ย
ไง
ผลิตเกลือขายไหม <laughs>
ก็นี่ไงเกลือก็ทำมาจากทะเลเนี่ย
โอ้ยทรายแบบนี้เนาะ จริงเหรอ
ใช่
ใครบอกอ่ะ พี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ นี่ก็มาลิ้นเฮือน้ำหลานแล้วก็ ดีใจสุดๆที่ได้มาลิ้นอยู่จุดนี้เนาะเฮาบ่เคยรู้จักกันแต่เพิ่นก็อาสาพาเที่ยวแล้วก็มีครอบครัวเพิ่นแด่แล้วก็หมู่เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็พอดีพากันมาเจอกันแล้วก็พาเฮากินข้าวกินน้ำพาเฮาไปกินอาหารทะเลที่เฮาอยากกินเนาะเพิ่นก็พาไป แล้วบางเทื่อเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเพิ่นก็ตั้งใจไปซื้อแต่อาหารทะเลแบบ กุ้ง กุ้งกับปลาหมึกกับ หอยอะไรอะตัวไอ้
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ก็คือเพิ่นก็มาปิ้งอันปลาหมึกแล้วก็ปิ้งอันกุ้งหั่นแล้วก็หอยนางภู่เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้อันนั้น เขาจะเอิ้น <laughs> เรียกยังไงอะนึ่งเนาะ เขาก็นึ่งเขานึ่งแล้วก็มาสู่นุ่นกิน ก็เพิ่นก็ให้กินเต็มที่เพิ่นก็บอกว่าให้กินเต็มที่เพราะว่าเมื่อบ้านก็สิบ่ได้กินจักสิบ่ได้มาลิ้นจัก อีกจักปีสิได้มาลิ้นหรือว่าเพิ่นหั่นต้อนรับเป็นอย่างดีนุ่นก็สุด ภูมิใจเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็แม่นเพิ่นแหละพาไปลิ้นพอแด่แล้วก็หมู่คู่ของพ่อนะพาไปลิ้นก็โอเคเนาะก็ถือว่าคลิปนี้เนาะนุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและ คอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะผู้นี้ว่าอยากเฮ็ดยูทูบเบอร์อย่าลืมเข้าไปติดตามเด้อมื้อหน้าแล้วสิมาลิ้นน้ำนุ่น <laughs> พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี บายสิ
ปลา
บ๊ายบาย